สวัสดีครับ วันนี้เรานะฮะมาอยู่กับ New MG HS นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวหน้าจอนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ฝั่งคนขับกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อย่างตอนนี้ผมกำลังจะสตาร์ทรถละนะครับ นี่พอผมสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บโลโก้ MG จะเด่นขึ้นมาก่อนเลย จากนั้นเขาจะทำการสแกนตัวรถนะครับ นี่เห็นไหมฮะหน้าจอระบบ Start Stop นี่ตอนนี้ on เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระบบเตือนเรดาร์ด้านหลังนะครับ on เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี่เป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ครับ ตอนนี้พร้อมทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จอหน้าแรกนะครับ อย่างจากตรงนี้เนี่ยองค์รวมที่เราเห็นก่อนละกันนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะจะเป็นในเรื่องของมาตรวัดความเร็วนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของปริมาณนะครับของน้ำมันอยู่ในถังอยู่เท่าไหร่นะครับ และด้านขวาตรงนี้นะครับ จะโชว์ในเรื่องของอุณหภูมินะครับของหม้อน้ำนะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับเป็นเรื่องมาตรวัดรอบความเร็วนะครับ ซึ่งหน้าตามันจะแปลกไปนิดนึงนะครับ จากที่เราเคยเห็นมาในในรถที่ผ่านๆมานะครับ แต่นี่แหละคือความแตกต่างที่มีความโดดเด่นด้วยนะครับสำหรับหน้าจอตรงกลางนี้นะฮะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ที เอฟ ที ขนาด แปด นิ้วนะครับ ซึ่งสามารถแสดงผลหลายอย่างเลยนะครับ อย่างอันแรกนะครับ นี่เลยที่เราค้างอยู่ตรงนี้นะคือเป็น digital speed นะฮะก็คือเป็นความเร็วดิจิตอลนั่นเอง กดลงมาหนึ่งครั้งครับ เป็น current journey นะครับ มันจะสามารถจับวัดให้เราได้หลายอย่างครับ ได้ทั้งไมล์นะฮะ ระยะเราขับรถไปกี่กิโล ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาไปกี่นาทีนะฮะ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่กี่ลิตรต่อร้อยกิโลเมตรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถรีเซ็ตได้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะว่าเขาบอกว่าให้เราสามารถกดโอเคค้างไว้เพื่อรีเซ็ตได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาหนึ่งครั้งตรงนี้ของเราก็จะดูเป็นไมล์รวมก็ได้นะฮะว่าเราวิ่งมาทั้งหมดเนี่ยกี่กิโลเมตรนะครับ ก็จะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ของเราเนี่ยตอนนี้มีการส่งจ่ายกำลังไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่กี่โวลต์นะครับ แน่นอนว่าถ้ารถคันนี้แบตอ่อนเขาแจ้งเตือนคุณแน่นอนนะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้เป็นมาตรวัดลมยางนะครับ เป็นระบบ ที พี เอ็ม เอส นะครับ นอกจากที่เราจะดูลมยางแต่ละล้อได้แล้วเนี่ยนะฮะ เรายังสามารถดูเรื่องของอุณหภูมิลมยางได้ด้วยครับ ถามว่าทำไมมันต้องดูนะครับ ในกรณีที่คุณเนี่ยขับรถในทางไกลนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราขับรถทางไกลแล้ว ความร้อนสะสมในยางเยอะเนี่ยฮะ รถที่พวกยางระเบิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีส่วนนะฮะในเรื่องของอุณหภูมิลมยางตรงนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นเยอะเกินไปเนี่ยแน่นอนว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจอดหยุดพักรถแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีให้ดูได้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น Range to Empty นะครับ ก็คือน้ำมันเราเหลือเท่านี้นะฮะ เราสามารถวิ่งได้ไปต่ออีกกี่กิโลเมตรนะครับ รวมถึง Fuel Consumption ด้วยที่จะแสดงหน่วยเป็นลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เลื่อนขวาไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้นี่เลย แสดงผลการนำทาง Navigator นั่นเองนะฮะ พอเราเซตที่หน้าจอใหญ่เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะแสดงผลบอกนำทางเราเนี่ยในหน้าปัดฝั่งคนขับด้วยเช่นกันนะครับ เลื่อนขวาไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นการฟังเพลงนะครับ อย่างตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือผมอยู่นะครับ เขาก็สามารถบอกได้เลยตอนนี้เพลงเล่นอยู่กี่วิแล้วเหลืออีกเท่าไหร่ เล่นเพลงชื่อเพลงอะไร อัลบั้มอะไร ใครเป็นนักร้อง นี่มีแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เจ๋งมาก ต่อไปนะครับ ตัวนี้เวลาที่เราโทรเข้าโทรออกอะครับ เขาจะมีบันทึกให้ด้วยนะครับ ว่าการโทรเข้าโทรออกของเราโทรหาใครบ้างนะครับ เราสามารถดูที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งระบบตัวนี้เนี่ยรถเราเนี่ยสามารถตั้งล็อกความเร็วตามรถคันด้านหน้าได้เลยนะครับ ซึ่งได้ทั้งความเร็วสูงและความเร็วต่ำนะครับ ความเร็วต่ำของเราเนี่ยเราจะเรียกว่าระบบ ที เจ เอ นะครับ Traffic Jam Assist นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมทำการ กดนะครับ เพื่อเปิดระบบแล้วนะฮะ สังเกตว่าจะมีตัวเครื่องหมายนะครับ ตรงนี้ขึ้นมา นี่เห็นไหม เป็นรถสามคันนะครับ ตรงนี้เนี่ย ที เจ เอ จะทำงานในความเร็วต่ำนะครับ ก็คือเวลารถเราจอดติดในเมืองเนี่ยครับ สมมุติรถเราจอดติดไฟแดงนะครับ แน่นอนว่าคันหน้าจอดรถเราก็จอดนะครับ แต่พอคันหน้าขยับเราเพียงแค่เติมคันเร่งนะฮะ แค่นั้นเองรถเราก็จะตามรถคันหน้าไปต่อเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าระบบ Stop and Go ตรงนี้เราก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่เราเนี่ยสามารถตั้งปรับระดับนะครับ ความใกล้ไกลเนี่ยได้ถึง สาม ระดับนะครับ อย่างตรงนี้ที่คุณเห็นเห็นไหมฮะ นี่เราสามารถตั้งปรับได้ถึง สาม ระดับด้วยกันนะครับ อันนี้คือระบบ Cruise Control และระบบ Traffic Jam Assist นะครับ เลื่อนขวาอีกหนึ่งที่นะครับ ตรงนี้จะเป็น Luminance Level นะครับ Luminance Level ตัวนี้เราสามารถปรับแสงหน้าจอได้นะครับ ว่าจะให้รถเราเนี่ยมีความสว่างของหน้าปัดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราสามารถปรับตั้งได้เลยนะครับ ลงมาอีกหนึ่งอัน เป็นระบบ Overspeed นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งเพื่อให้เขาเตือนได้ฮะว่าตอนนี้เฮ้ยเราขับรถเร็วเกินแล้วนะ ซึ่งคุณสามารถตั้งเองได้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยจะให้รถเราเนี่ยตั้งเตือนความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนั่นเอง ซึ่งมันค่อนข้างทำงานได้ในย่านสูงด้วยนะครับ ต่อไปครับเลื่อนขวาหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปัดเตือน warning นะครับ ก็ในกรณีที่สมมุติเราปิดประตูไม่สนิทนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เขาก็จะเตือนอย่างนี้ด้วยเช่นกันครับ